สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาทำโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับประดิษฐ์ Micro:bit กันนะคะ ซึ่งในส่วนของโปรเจกต์ของดิฉันนะคะก็จะเป็นทำเป็นระบบไฟเลี้ยวสำหรับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หรือรถอื่นๆ แล้วทีเนี้ยมันทำยังไงเดี๋ยวจะไปอธิบายให้ฟังค่ะ ก็คือโปรเจกต์นี้นะคะเป็นโปรเจกต์ที่เราจะจำลองการทำงานของไฟเลี้ยวรถด้วยการใช้ Micro:bit เนี่ยแหละค่ะก็เมื่อเรากดปุ่ม A เนี่ยก็จะมีไฟกระพริบพร้อมกับลูกศรชี้ไปทางซ้ายนะคะก็คือเป็นไฟเลี้ยวซ้าย แล้วก็ตรงกันข้ามก็คือเมื่อกดปุ่ม B เนี่ยก็จะกระพริบกระพริบไฟนะคะ ก็จะเป็นลูกศรที่ไปทางขวาก็คือไฟเลี้ยวขวาค่ะ หากกดปุ่มเดิมซ้ำเนี่ยไฟมันก็จะดับลงค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงหลักการทำงานของไฟเลี้ยวนี้กันนะคะ ว่ามันจะทำงานยังไงได้บ้าง โดยหลักการทำงานของเรานะคะจะมีทั้งหมด 4 ข้อใหญ่ๆนะคะ ข้อ1เนี่ยเราจะทำการกำหนดตัวแปรก่อน โดยเราจะใช้ชื่อตัวแปรว่า mode mode นะคะ เพื่ออะไรก็เพื่อที่จะเก็บสถานะของไฟเลี้ยวค่ะ ซึ่งมีค่าได้เป็นทั้ง left right แล้วก็ none ซึ่งมี 3 ค่านะคะ ต่อไปนะคะข้อ 2 เมื่อกดปุ่ม A ปุ่ม A เราจะกำหนดให้เป็นไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ ก็จะแบ่งออกมาเป็น 2 ข้อย่อย ก็คือถ้าโหมดเนี่ยเป็น left อยู่แล้ว ก็จะให้เปลี่ยนเป็น none เพื่อที่จะดับไฟค่ะ แล้วก็ถ้าไม่ใช่ก็จะให้ตั้งค่าโหมดเนี่ยเป็น left เหมือนเดิม ตรงนี้ทุกคนอาจจะงง เดี๋ยวจะขออธิบายให้แบบกระชับแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะ ก็คือในขณะที่ไฟเนี่ยมันกำลังกระพริบอยู่กระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บก็คือเป็นลูกศรชี้ซ้ายแล้วก็กระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยโหมดอ่ะมันจะมีค่าเป็น left ซึ่งเมื่อเรากดปุ่ม A ซ้ำไปเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเราปิดไฟเลี้ยวใช่ไหมคะ ซึ่งตรงเนี้ยโหมดมันก็จะกลายเป็น none N O N E none ก็คือไม่มีไฟ ข้อ 3 ค่ะ เมื่อกดปุ่ม B B คือไฟเลี้ยวขวา ซึ่งจริงๆอ่ะก็มีหลักการเหมือนไฟเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้เลยค่ะ แบ่งเป็น 2 ข้อย่อย คือถ้าโหมดเนี่ยเป็น right อยู่แล้ว ก็จะให้เปลี่ยนเป็น none แล้วก็ถ้าไม่ใช่ก็จะให้ตั้งค่าโหมดเนี่ยเป็น right ซึ่งเหมือน left เมื่อกี้เลยค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 4 ก็คือใน loop ตลอดเวลา forever loop เนี่ยค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ข้อย่อยนะคะ โดยข้อที่1อ่ะ ถ้าโหมดเนี่ยเป็น left เราก็จะให้เล่นเสียง เช่น เสียงปิ๊บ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 ประมาณนี้นะคะ แล้วก็แสดงลูกศรซ้ายกระพริบด้วย ต่อไปข้อ 3.2 ถ้าโหมดเนี่ยเป็น right ก็คือเลี้ยวขวา ก็แสดงให้เล่นเสียงเหมือนกัน แล้วก็แสดงลูกศรชี้ขวาเหมือนกันค่ะ ต่อไป 3.3 ถ้าโหมดเนี่ยเป็น none ก็คือไม่แสดงอะไรก็คือดับ โดยสรุปนะคะโปรเจกต์นี้ทำไปเพื่ออะไร โปรเจกต์นี้นะคะช่วยให้เข้าใจการใช้คำสั่งเงื่อนไข loop แล้วก็ตัวแปรใน Microbit ค่ะ และแสดงให้เห็นการประยุกต์ใช้งานจริงในชีวิตประจำวันค่ะ ก็คือเราจะเห็นได้จากการที่เราใช้รถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือว่าดับไฟนั่นแหละค่ะ เราสามารถเอาไปใช้ได้นะคะ ต่อไปก็จะมาดูวิธีการเขียนโค้ดหรือว่าการวางโค้ดกันนะคะ ว่าเราจะใช้โค้ดในรูปแบบไหนให้แสดงออกมาเป็นไฟเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวาค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
อย่างแรกเข้ามาที่ website นี้เลยค่ะ กด New Project เพื่อสร้างโปรเจกต์ของเราค่ะ เราก็จะเห็นหน้าตา Microbit เป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะเซตตัวแปรก็คือตัวโหมด เพื่อที่จะรับค่า left right หรือว่า none นะคะ ไปก็จะมาสร้างปุ่ม A หรือปุ่ม B ก็คือปุ่มไฟเลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวานะคะ โดยเราก็จะใช้ if else เนี่ยค่ะ เพื่อมาเป็นตัวสร้างเงื่อนไขให้กับไฟเลี้ยวของเรานะคะ if else ตรงนี้คือถ้าเรากดบวกมันก็จะสามารถกลายเป็น else if ได้ค่ะ หรือจะเป็น else เฉยๆก็ได้นะคะ จากนั้นก็จะทำการกำหนดค่าให้มันค่ะ โดยที่ A เป็นซ้ายและ B เป็นขวานะคะ ตรงนี้เหมือนที่เราพูดถึงในตอนต้นคลิปเลยค่ะ โดยจะเริ่มจาก left นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการเซตว่าถ้าเรากดปุ่ม A เนี่ย ในขณะที่มันยังเป็น left ถ้าเรากดอีกครั้งมันก็จะกลายเป็น none ซึ่งหมายความว่าไฟเราจะดับค่ะ และเมื่อไฟดับแล้วและเรากดปุ่ม A อีกครั้ง นั่นหมายความว่าสถานะโหมดก็จะขึ้นเป็น left อีกครั้ง และจะกระพริบ และมีเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เราจะทำซ้ำด้วยการกด duplicate นะคะ โดยที่เราไม่ต้องสร้างใหม่ด้วย
B ก็จะเป็นไฟเลี้ยวขวานะคะ ต่อไปจะเป็น forever loop นะคะ
สร้างขึ้นมาเพื่อให้ไฟเลี้ยวของเรากระพริบตลอดเวลา
ในขณะที่โหมดของเราเป็น left หรือ right นะคะ
มันก็จะกระพริบพร้อมกับมีเสียงค่ะ ก็จะเริ่มทำที่ปุ่มซ้ายก่อนนะคะ แล้วค่อยไปที่ปุ่มขวาค่ะ ตรงที่เป็นเสียงเมโลดี้เพื่อนๆสามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะคะ ตรงนี้เราก็คิดว่าน่าจะเป็นเสียงที่ใกล้เคียงกับไฟเลี้ยวจริงที่สุดแล้วล่ะค่ะ แล้วก็มาสร้าง LED ไฟเลี้ยวกันค่ะ ตรงนี้เราจะเพิ่ม pause ไปและ clear screen นะคะ เพื่อให้มันดับในช่วงเวลาหนึ่งและกระพริบอีกครั้งค่ะ ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถปรับได้นะคะ ว่าเพื่อนๆอยากให้มัน pause นานแค่ไหน
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ว่าถ้าเราไม่ใส่ clear screen จะเป็นยังไง และกรณีที่เราไม่ใส่ pause ค่ะ ไฟมันก็จะแสดงตลอดเวลาและไม่กระพริบนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราใส่ pause และ clear screen กันเลยนะคะ แล้วมาดูผลลัพธ์กันค่ะ ก็จะเห็นว่ามันกระพริบเร็วเกินไป และมันไม่ smooth ไม่เหมือนกับไฟเลี้ยวที่เราใช้กันทุกวันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องปรับระยะเวลาการ pause ไว้นะคะ ให้มันพอดีกับไฟเลี้ยวของเราค่ะ ต่อไปก็เป็นโหมด right หรือว่าไฟเลี้ยวขวานะคะทำเหมือนไฟเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นผลลัพธ์จากที่เราสร้างเสร็จแล้วนะคะ ในขณะที่ไฟเลี้ยวของเรากระพริบแล้วเรากดปุ่ม A หรือ B ซ้ำมันก็จะดับค่ะ และนี่ก็คือโค้ดทั้งหมดของเรานะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ